ก่อนดิสัมภาษณ์ก่อน
วันนี้เราจะมาโชว์ความสามารถของแจ็คคุยยาวนะครับ
ครับ
คือแจ็คคุยยาวไม่ได้มีดีแค่ รีวิวหนังนะฮะจริงๆแล้วมีความสามารถทางกายสูงมาก
เออจอมพลัง
มันสูงสุดถึงแค่ แปดพันแปดร้อย ผมมากลัวว่าต่อยแล้วเครื่องเนี้ยมันจะพัง
มีสถิติเก่าด้วยนะ
เพราะมัน ทีเก่าแค่ เจ็ดพันแปดร้อย คะแนน
เออ ปิ้นแขนเสื้อก่อนปิ้นแขนเสื้อก่อน
ต่อยข้างไหนดีวะ
ถนัดข้างไหนอ่ะ
ข้างขวา
เออมาแล้วครับโอ้โห หมัดหนัก
สองพัน
เดี๋ยวมันให้กี่ทีเนี่ย
ให้สองที
ไม่ไม่ต้องพากก่อนดิพากก่อน หมัดบรูซลีคือ
นี่คือ
one inch punch เนี่ยมันอย่างเงี้ยครับ เอานะ
นี่คือสมาชิกลองเทคคนหนึ่งที่ไม่เจียมตัว เฮ้ยมาก
อ้าว one inch punch ชนะเว้ย ไหนคุณแจ็คลองเทคต้องเอาใหม่แล้ว
อะไรวะ
ตะกี้มันไม่มันไม่เหวี่ยงน้ำหนักทั้งตัวไง
ไม่เมื่อกี้ผมเห็นแล้วมันเอียงขึ้นไปข้างซ้ายนี่พยายามหาข้ออ้าง
เหรอ